โอเคครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับผมดาร์คบอยใน channel ของ PurenoyTV
ก่อนสิไปเบิ่งคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe PurenoyTV แน่เด้อ
ทุกคน วันนี้เราจะมาปั่นตรงนี้เราอยู่กันที่ บุญแข่งเรือนะครับจังหวัดบึงกาฬนะครับในวันที่13กันยายนพุทธศักราช2563ตกกันนะโมวะ ตรงนั้นก็จะเป็น ประเทศเพื่อนบ้านนะครับสาธารณรัฐสปป.ลาวนะครับผม สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวนะครับตรงนี้ก็ที่ยืนผมอยู่นี่ก็ จะเป็นเนื้อสุดแดนอีสานนะครับผมตรงนั้นก็จะเป็นน้ำโขงนะครับซึ่ง น้ำหายไปไหนก็ไม่รู้ครับ คือตอนนี้ มันก็ถึงเวลาแล้วที่เราก็จะไปปั่น งานนะครับไปดูกันว่ามันจะกวนตีนขนาดไหนนะครับไปดูกันเลยครับทุกคน
เมื่อดาร์คบอยโทรหาเมฆแต่ไม่มีคลื่นโทรศัพท์
ฮัลโหล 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 โอ้ห่าง มันพังแล้วทุกคน
เมื่อดาร์คบอยเจอสาวนมโต เมื่อดาร์คบอยอยากผ่อนคลายแต่ต้องทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น เมื่อดาร์คบอยอยากถ่ายรูปแต่ไม่ได้เอาโทรศัพท์มา
ว่าจะคุมได้ตลอดหรือไม่เหลืออีกประมาณไม่
เมื่อดาร์คบอยมีมารยาทชนแล้วต้องขอโทษ เมื่อดาร์คบอยเจอคนรู้จักแต่เขาไม่รู้จักดาร์คบอย
ใน วัน และ17 นี้ ครับ ในส่วนของทีม ย้ายสนาม ที่ อำเภอศรีธาน
เมื่อดาร์คบอยคุยกับเพื่อน
ขุนหารบอกว่าสบายจะตายครับขุนหารเงาแป๊ะเงาแป๊ะเงาแป๊ะบอกว่าแดกกันประเทศเอาละว่าขุนหารไฟแรงยังมีกินรอบปากไฟเมื่อหอนประเสริฐยังไม่ยอมเมียแล้ว วางพายครับวางพายโดยละม่อมละมุมละไมครับเรียบร้อยโรงเรียนขุนหาร98 M150 เข้า เส้น ชัยเงียบ
ครับ ก็เรียกว่าหิ้วมาประมาณ200กว่าเมตรครับหิ้วมาตลอดระยะเส้นทางที่จะเข้าเส้นชัยกรรมการตัดสินครับพี่ออดครับครับกรรมการตัดสินให้
เมื่อดาร์คบอยต้องรีบกลับบ้านเพราะถูกวัยรุ่นไล่กระทืบ
เป็นยังไงบ้างล่ะครับสำหรับการปั่นคนในงานแข่งเรือบุญแข่งเรือจังหวัดบึงกาฬในวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเสียงมันดังได้ยินป่ะ เสียงมันดังขอบคุณหลายๆที่เข้ามาเบิ่งกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ค่อยนะจำค่อยไว้ดาร์คบอยไป